โดยธรรมชาติก็แน่นอนนะฮะเราเป็นธรรมชาติในภูมิอากาศแบบร้อนชื้นนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสามสิ่งเนี่ยคือทั้งทั้งมนุษย์ธรรมชาติแล้วก็สถาปัตยกรรมเนี่ยจะทำอย่างไรให้อยู่ด้วยกันอย่างสอดคล้องแล้วก็กลมกลมกลืนที่สุด สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์พิรัส พัชรเศวตผมเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์ วิชาที่ผม ได้รับมอบหมายนะครับวิชาพื้นฐานยกตัวอย่างเช่นวิชาการออกแบบพื้นฐานนะครับวิชาการก่อสร้างงานสถาปัตยกรรมแล้วก็วิชาเขียนแบบโดยวิชาพื้นฐานโดยทั่วไปของคณะเราที่ผมได้รับมอบหมายเนี่ยนะฮะก็จะเน้นไปเรื่องการการจัดองค์ประกอบเบื้องต้นนะครับของงานสถาปัตยกรรมนะฮะองค์ประกอบต่างๆมาเรียบเรียงให้เกิดความสวยงามนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นการก่อสร้างเบื้องต้นเราก็จะค่อนข้างเน้นไปที่โครงสร้างไม้ซึ่งเป็นโครงสร้างเบื้องต้นของประเทศของเรานะฮะโดยการเอาไม้มาสร้างให้เกิดงานสถาปัตยกรรมขนาดเล็กอย่างไรนะครับ แล้วก็ยังมีวิชาที่เกี่ยวเนื่องกับการเขียนแบบนะครับซึ่งการเขียนแบบเนี่ยก็เป็นจริงๆเป็นหัวใจที่สำคัญอย่างหนึ่งของงานสถาปัตยกรรมนะครับคือการถ่ายทอดความคิดนะออกไปในกระดาษเพื่อเพื่อสื่อสารกับคนทุกคนว่าแบบหรือว่าสถาปัตยกรรมในอนาคตที่จะสร้างขึ้นเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะครับ สิ่งที่ผมสนใจเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์สถาปัตยกรรมและก็ธรรมชาติผ่านมิติของวัฒนธรรมนะครับโดยโดยคำนึงถึงทั้งตัวมนุษย์ที่อยู่ในสถาปัตยกรรมนะฮะแล้วก็สถาปัตยกรรมที่อยู่ในธรรมชาติโดยธรรมชาติก็แน่นอนนะฮะเราเป็นธรรมชาติในภูมิอากาศแบบร้อนชื้นนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสามสิ่งเนี่ยคือทั้งทั้งมนุษย์ธรรมชาติแล้วก็สถาปัตยกรรมเนี่ยจะทำอย่างไรให้อยู่ด้วยกันอย่างสอดคล้องแล้วก็กลมกลมกลืนที่สุดนะครับนั่นเป็นสิ่งที่ผมสนใจมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ ก็ยังมีงานวิจัยที่ผมร่วมทำกับคณาจารย์อีกหลายๆท่านนะฮะทั้งที่คณะสถาปัตย์แล้วก็ที่คณะวิศวะนะครับเป็นงานวิจัยบ้านของการเคหะแห่งชาตินะครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยเราก็มีความตั้งใจที่จะทำให้งานสถาปัตยกรรมกับมนุษย์นะฮะแล้วก็ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยอยู่กันได้อย่างกลมกลืนไปในระดับประเทศนะครับซึ่งทางการเคหะก็ได้ไว้วางใจให้คณะเราแล้วก็คณะวิศวะเนี่ยช่วยทำงานวิจัยซึ่งก็ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ผมผมคิดว่าผลงานทั้งหมดเนี่ยก็เชื่อมโยงแล้วก็อยู่ภายใต้วิสัยทัศน์ของของคณะของเรานะครับที่เราตั้งใจที่จะทำให้ประเทศของเราแล้วก็สังคมของเราเนี่ยเป็นสังคมที่ยั่งยืนนะครับมีการสืบทอดต่อยอดอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงาม